ดราม่าเดือด อดีตตำรวจคนดังถูกแฉว่าโกงสอบจบหลักสูตรพิเศษจากจุฬาด้วยวิธีไม่โปร่งใส เบื้องหลังมีดร.นิดคนสนิทเป็นคนแอบเอาข้อสอบออกส่งให้ลอกแถมวางแผนทุกขั้นตอน เพื่อให้อดีตตำรวจคนดังได้ปริญญาไปประดับโปรไฟล์ เธอไม่ได้เป็นอาจารย์ แต่เคยขายน้ำในมหิดล ก่อนจะสนิทกับอดีตตำรวจแล้วกลายเป็นมันสมอง วางแผนสร้างภาพสร้างโปรไฟล์ลงสื่อยิง ad อวยกันเองโจมตีคนอื่น จนวันนี้ความลับแตกเพราะอีกคดีลากเรื่องโกงข้อสอบโผล่ มหาวิทยาลัยจึงทนไม่ไหวส่งตัวแทน แจ้งความเอาผิดเองกับมือ ประชาชนถามตรงๆ จุฬาจะเพิกถอนปริญญาคนโกงหรือไม่ เพราะปริญญาบัตรศักดิ์สิทธิ์ ไม่ควรอยู่กับคนโกง อย่าปล่อยให้คนโกงลอยนวล